โอ้ยไอ้เจ้านี้มันใช้ยังไงเนี่ย นี่ไงได้สักทีมา3 2 1เอาล่ะทุกคนนี่คือ vlog 1 ปีของบ้านมาเรียจะเป็นยังไงเราลองไปดูกันเลย นี่ฉันขอจะพาทัวร์บ้านก่อนแล้วกันเอาล่ะนี่คือห้องครัวเล็กของมาเรียเป็นสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดในโลกเลยเพราะอะไรนะเหรอเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมีของกินอร่อยเต็มไปหมดเลยเอาล่ะเรามาเริ่มทัวร์ห้องครัวกันเลยดีกว่านี่คือตู้เย็นนะเอาไว้เก็บของและนี่ก็คือเตาอบเอาไว้อุ่นของนะ ส่วนมุมตรงนี้เป็นมุมที่ฉันชอบที่สุดเลยเพราะอะไรนะเหรอนี่มันดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่คือของต่างๆในบ้านของมาเรียมันอร่อยมากๆเลยมีทั้งซูชิมีพายมีไก่มีอะไรไม่รู้อะเต็มไปหมดเลยโอเคนั่นเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันเลยดีกว่า และนี่ก็คือห้องที่ฉันไม่เข้าใจที่สุดในชีวิตว่าบ้านหลังนี้จะมีห้องครัวไปทำไมทั้งสองอันแต่นี่เป็นห้องครัวที่ใหญ่กว่าซึ่งเป็นห้องครัวที่เจ๋งมากเอาล่ะมาทัวร์กันเถอะเอาล่ะนี่คือที่วางของนี่คือตู้เย็นและนี่ก็คือเตาอบแล้วก็ นี่ตรงนี้วางอาหารเต็มไปหมดเลยเป็นอาหารที่อร่อยมากอ่ะพ่อครัวที่นี่ทำอาหารอร่อยมากเลย นี่ตรงนี้คือโต๊ะกินข้าวนะเวลาเรากินข้าวเราก็จะมากินกันตรงนี้แหละเป็นโต๊ะที่ใหญ่มากๆเลยฉันก็ไม่เข้าใจว่าจะใหญ่ไปทำไมเหมือนกันโอเคห้องต่อไปกันเถอะ นี่ตรงนี้มุมโปรดฉันเลยห้องนั่งเล่นเวลาฉันเหงาๆฉันก็จะมานั่งเล่นที่นี่อะนะนี่ตรงนี้มีโซฟาสุดนุ่มนุ่มมากเลยอ่ะไม่รู้จะนุ่มไปไหนเหมือนกันนะฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยโอเคห้องต่อไปนี่ฉันยกห้องนี้เป็นห้องแห่งความสุดยอดเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นที่ทุกคนอ่ะจะรวมตัวกันมานั่งดูหนังกันตรงนี้ นี่ดูนั่นสิดูนั่นสิน่าอันใหญ่ๆนะ เนี่ยไอ้นี่เอาไว้สร้างความเพลิดเพลินให้เราอ่ะนะมันเรียกว่าทีวีนะมันเอาไว้ฉายภาพต่างๆบลาบานานานะโอเคเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคนี่คือห้องแห่ง ไม่มีอะไรนะอ่ะฉันไปละเจอกัน แล้วก็นี่คือหลังบ้านสุดใหญ่โตมโหฬารไม่รู้ว่าจะใหญ่ไปไหนเหมือนกันนะเอาล่ะตรงนี้นะเอาไว้ปาร์ตี้นะคือเวลาเราจะมีกินข้าวอะไรกันนะเราก็จะมากินข้าวกันตรงนี้นะ แล้วก็เจ้านี่นะเรียกว่าเตาบาร์บีคิวเอาไว้ปิ้งของต่างๆนะยิ่งปิ้งนานนะยิ่งไหม้นะจะบอกให้เลยมันคุมไฟยากมากเอาล่ะนี่เราก็จะมานั่งกันตรงนี้นะ เวลากินของอะไรกันต่างๆปาร์ตี้เนี่ยมันก็จะสนุกมากเลยอ่ะโอเคเราไปดูจุดที่ชิลที่สุดกันเลยดีกว่า นี่ตรงนี้เลยนี่จุดนี้น่ะเอาไว้นอนชมวิวชมลมต่างๆอะนะยิ่งวันไหนเนี่ยลมดีๆเนี่ยฉันจะมานอนบ่อยมากเลยเพราะมันเย็นสบายมากเลยอ่ะ เอาล่ะก่อนที่จะไปดูมุมต่อไปเนี่ยฉันจะแนะนำเพื่อนที่แสนดีของฉันให้คนรู้จักกันก่อนเลยนะ เอาล่ะเจ้านี่น่ะชื่อว่าพิกกี้เป็นหมูที่อยู่ในบ้านหลังนี้น่ะฉันเห็นมันอยู่แถวๆนี้ฉันเลยเก็บมันมาเลี้ยงเลยเอาล่ะเจ้าพิกกี้เราไปดูมุมต่อไปกันเลยดีกว่า และนี่ก็คือเขาเรียกว่าสนามบาสน่ะแต่ปกติฉันก็ไม่ได้เล่นบาสหรอกนะ ฉันน่ะจะเอาไว้วิ่งเล่นอยู่เสมอเลยล่ะเพราะว่าวิ่งกี่ทีก็ไม่เบื่อเลยยังไงล่ะ นี่ฉันเบื่อแล้วอ่ะเราไปที่อื่นกันเถอะ เอาล่ะด้วยความที่ฉันอยากจะสูงขึ้นฉันก็เลยให้มาเนี่ยน่ะไปเหมานมทั้งโรงงานมาเลยล่ะเพื่อฉันคนเดียวเลยนะนี่เจ้านี่เลยคือนมฉันกินนมเนี่ยทุกวันเลยนะเอาล่ะฉันจะเล่ากิจวัตรประจำวันของฉันให้ดูเลยละกันฉันน่ะเอานมจากตู้เย็นมา แล้วฉันก็กิน ยำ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 แล้วฉันก็ไป นอน แล้ววันต่อมาฉันก็เอานมมาแล้วก็กิน แล้วก็นอน และฉันก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันทุกวันทุกวันและทุกวันเลย และผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นอย่างนี้หลังจากที่ฉันกินนมทุกวันกินทุกวันมากๆจนทำให้ฉันนั้น อ้วน เอาละหลังจากฉันอยู่ที่นี่มาครบ1 ปีแล้วในที่สุดก็ได้เวลาวันเปิดภาคเรียนเอาละเราไปสู่โรงเรียนเฟนครับมิสเตอร์เลียส High School กันเลยดีกว่า